อ่าสวัสดีครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะสบายกันดีนะครับเราคลิปนี้จะเป็นคลิป patch talk ของเกม Skill Legend Royale นะฮะ ซึ่งเป็น patch ประจำเดือนกรกฎาคม โดยที่ตัวเลข patch จะเป็น หนึ่งจุดหกจุดศูนย์ นะครับผม ตัวอ่า patch นี้ก็จะมีฮีโร่มาใหม่ สอง ตัวนะ จะเป็นอ่าตัว Luna Hunter นะครับผม แล้วก็ตัวอ่า Woodland Dryad นะครับ ตัวสมบัติก็จะมีมาใหม่ สาม ชิ้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายเพิ่มเติมในเกมครับ ตัวสมบัติ combo ครับผมสุดโกงอ่ะก็ถูก nerf แล้วครับ สมบัติ สาม สหายนะฮะ ตัวสมบัติอื่นก็มี buff มาพอสมควรครับ ก็มีฮีโร่ที่ถูก nerf แล้วก็มีฮีโร่ที่ถูก buff เช่นกัน แล้วส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะ เราไปดูกันเลย เอาละครับผม ผมจะขอพูดถึงตัว new feature นะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับผม ถ้าหากผู้เล่นมีสมบัติมากเกิน หกสิบ ชิ้น หรือว่ามีฮีโร่มากกว่า สี่สิบ ตัว ส่วนเกินตรงนั้นน่ะ เพื่อนๆสามารถเอาไปปิดตัวสมบัติหรือฮีโร่ที่เราไม่ต้องการให้โผล่มาภายในเกมได้นะครับผม หมายความว่าเราสามารถอ่าสุ่มฮีโร่ที่เราอ่าต้องการได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง ส่วนฮีโร่ที่เราไม่ต้องการเล่นเราสามารถอ่า disable หรือว่าแบนออกจากเกมที่เราต้องการเล่นได้เลย ก็อันนี้จะไม่นับรวมฮีโร่ที่ใช้งานฟรีประจำสัปดาห์นะครับผมสำหรับตัวอ่าตัวเงื่อนไขของตัวฮีโร่ตัวนี้ ซึ่งผมตัวสมบัติมีค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ผม disable ไป สิบ กว่าชิ้นเลย ชิ้นไหนที่ผมไม่ชอบ ชิ้นไหนที่เราไม่ต้องการ เราสามารถ disable ออกไปเลย แล้วเราจะไม่สุ่มเจอมันอีกครับผม แล้วสมบัติชิ้นอื่นที่เราชอบก็สามารถสุ่มขึ้นมาให้เราเห็นได้ง่ายมากขึ้นนะฮะตอนนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมนี่ครับ มีตัว disable อยู่ครับ อ่า ผมยังไม่ได้ disable สักชิ้นหนึ่งเลยนะ แล้วก็อ่าที่เราสามารถ disable ได้คือ สิบเก้า นะ เราอ่าสามารถกดตัวกุญแม่กุญแจล็อกเนี่ยกดปุ๊บอ่ะสมบัติชิ้นนี้ก็จะไม่โผล่ในเกมของเราอีกเลย โดยที่ยอดสูงสุดของผมเนี่ยผมสามารถได้ถึง สิบเก้า ชิ้น แสดงว่าผมมีสมบัติที่อ่าได้รับมาภายในเกมสูงถึงอ่าเจ็ดสิบเก้า ชิ้นเลยทีเดียว ถัดมาก็เป็นตัวฮีโร่นะครับผม นี่ผมไม่สามารถ disable ได้สักตัวเลยนะ เพราะว่าฮีโร่ของผมเนี่ยยังไม่ถึง สี่สิบ ตัว แต่จริงๆผมก็มีเกือบทุกตัวแล้วนะ แสดงว่าตัวฮีโร่ สี่สิบ ตัวนี้ก็ยังเยอะอยู่นะ ผมยังไม่มีสิทธิ์ในการ disable มันออกไปเลย เอาละครับ เรามาพูดถึงฮีโร่ใหม่ของเรากันดีกว่านะครับผม ฮีโร่ใหม่ของเราตัวแรกของเราครับพี่ Luna Hunter นะฮะ จะเป็นฮีโร่สาย base attack แล้วก็ healing นะครับ ตัวอ่า stat ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับเลือด เอช พี แล้วก็ตัวอ่า base attack แล้วก็ attack speed นี่อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ไม่ได้สูงเหมือนสาย base attack ทั่วไป ส่วน Energy Regen ครับ เพียงแค่ เก้า ต่อวิเท่านั้นถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึง ค่าดอสิบสอง นี่ก็ค่อนข้างต่ำเหมือนกันครับผม แต่ว่าค่าคีนี้อยู่ในระดับปานกลางครับ สิบเจ็ด นะครับผม ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ เรามาดูตัว Passive กันดีกว่านะครับผม Hunter Feed นะฮะ ซึ่งตัว Passive นี้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเลยครับ ทุกๆการโจมตีปกตินะจะสร้างความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติมตามเปอร์เซ็นต์เลือดที่มีอยู่ของศัตรูยิ่งเลือดศัตรูขณะนั้นมีเยอะเนี่ย ตัวเอฟเฟกของ Passive ก็ยิ่งแรงนะแต่ถ้าเลือดศัตรูเหลือน้อยลงตัว Passive ของเขาก็จะเบาลงเช่นกัน ไม่ได้เพียงแค่ทำความเสียหายเพิ่มนะครับ แถมยังอ่ารีเลือดตามความเสียหายพิเศษที่ได้จากตัว skill อีกด้วย ดังนั้นแสดงว่ายิ่งฝังเลือดเยอะนะ เราก็ยิ่งตีแรงแล้วก็ยิ่งดูดเลือดแรงนะครับผม เรามาดูตัว ultimate กันกันดีกว่าครับผม Frenzy Strength นะฮะ คือหลังจากไล่ ultimate เนี่ยเราจะขโมยอ่าความเร็วโจมตีศัตรูมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็เพิ่มการอ่า เอช พี Recovery Effect by ten for four second หมายความว่าเราเพิ่มการอ่า healing ต่อครั้งนะฮะ เพิ่มเข้าไป สิบ นะครับผมเป็นเวลา สี่ วิ สมมติว่าเรามี skill Natural Healing ใช่ไหมฮะ ที่ heal เลือดต่อวิ ถ้าได้ buff จากเอฟเฟกนี้มันก็เพิ่มไปอีก สิบ ต่อครั้งนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกนี้จะอยู่เป็นเวลา สี่ วินะครับผม ทั้งตีเร็วแล้วก็ทั้งเพิ่มผลของการฟื้นฟูเลือด ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ เนื่องจากตัว Passive เป็น Magic Damage ใช่ไหมฮะ มาผมคิดว่าเขาน่าจะเอาไป combo กับตัว Magic คิได้อย่างดี ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเล่น loop คิได้นะครับผมในมุมมองของสาย base Attack นะฮะ โอเคเรามาดูฮีโร่ตัวถัดไปกันดีกว่านะครับ ตัว Woodland Dryad นะฮะจะเป็นฮีโร่สาย Ultimate แล้วก็ Spike นะครับ ตัว เอช พี ก็ค่อนข้างต่ำนะแค่พันเดียว Base Attack สิบเจ็ด ก็น้อยครับ Attack Speed ก็กลางๆนะไม่ได้ต่ำมาก แต่ว่าตัว Regen Energy นี่สูงนะครับผม สิบสอง ต่อวิเลยทีเดียว ส่วน Dodge กับ Crit ก็อ่าค่อนข้างต่ำนะ ส่วนตัว Passive นี่ก็จะเป็นการสร้างตัว Sprite ขึ้นมาช่วยสู้นะครับ แล้วก็ผมว่าเวลาค่อนข้างนานนะห้าวิออกมาตัวหนึ่งผมว่ามันมันนานเกินไป ผมเดาว่าในอนาคตอาจจะมีการอ่า buff มาหรือเปล่า เพราะดูจากตัวหนังสือมันไม่มีอ่าสีฟ้าที่มีได้รับผลจาก haste อะแสดงว่า haste ไม่มีผลต่อการเสกตัว sprite passive ของฮีโร่ตัวนี้ โดยที่ตัว sprite เนี่ยจะมีเลือดเท่าไหร่นะขึ้นอยู่กับตัวฮีโร่ของเรานะครับจะสเกลตามฮีโร่ถ้าฮีโร่เลเวลเยอะนะครับตัว sprite เราก็ยิ่งเลือดเยอะขึ้นนะฮะ ผมมองว่าตัว passive ของเขานี่โกงไหมไม่น่าจะโกงเพราะว่ามันใช้เวลาถึง ห้า วิเลยนะ กว่าจะได้ sprite เพิ่มมาตัวหนึ่งใน fight บางทีมันอาจจะเร็วจนเราไม่สามารถเสก sprite ออกมาก็ได้นะครับผม แต่ถ้าในเกมยืดเยื้อหรือว่ามี regen หรือมีอะไรทำให้เราได้ fight นานๆเนี่ยตัว passive ของเขาอาจจะน่ากลัวมากๆก็เป็นไปได้ เรามาดู ulti ของเขากันดีกว่าครับ เนื่องจากตัวเขาเป็นตัวสาย ultimate นะ ulti เขาก็ต้องมีอ่าทรงพลังพอสมควรให้เหมาะกับการเล่นสาย ultimate บ้าง ก็คือผมคิดว่าก็พอเป็นไปได้นะ เพราะว่าตัว ultimate เขาเนี่ยสร้างความเสียหายเวทมนต์นะฮะสองร้อย บวกด้วยอ่าจำนวน sprite คูณด้วย สามสิบ นะฮะคือยิ่งมีตัว sprite รอบตัวเราเยอะ ulti เราก็ยิ่งแรงนะครับผม รวมถึงเขาสามารถอ่า heal ตัว sprite ที่เลือดน้อยที่สุดนับจากอ่าปริมาณเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้นับตามหน่วยนะครับผม ตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยสุดเขาจะไป heal sprite ตัวนั้นครับหนึ่งร้อย ถามว่าเยอะไหมผมมองว่าไม่เยอะเลยนะ ผมว่าฮีโร่ตัวนี้จะเก่งก็ต่อเมื่อในราวที่มีอ่า healing ด้วยนะครับผม ถ้ามีบันในการ heal ด้วยเนี่ย ตัวเราก็จะสามารถอ่ายืนได้เท่าที่ตราบที่ sprite ยังมี heal เราอยู่ ถ้าตอนนั้นไม่มี heal เนี่ยเรา heal sprite ไปยังไงเราก็แตกก่อนนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้จะ work สักแค่ไหนฮะ โดยรวมผมรู้สึกว่า Luna Hunter น่าเล่นมากกว่า เรามาดูการอ่า buff nerf ฮีโร่กันนะครับฮีโร่เราตัวแรกของเรานะฮะคือพี่ Furious Mage นะครับผมโดยที่ก่อนหน้านี้นะครับ passive ของเขานะจะมีผลโดยตรงกับตัว haste เลยนะซึ่งผมค่อนข้างชอบเอามากๆ ถ้าเรามีค่า haste เยอะๆนะครับผมเวลาเขาได้อ่าค่า fury อ่าหรือค่า rage เนี่ยจากตัวอ่า passive ของเขาเนี่ยมันจะได้เร็วมากขึ้นนะซึ่งพอค่า fury เราสูงๆใช่ไหมครับ ultimate ของเขาก็จะแรง เลยเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับ buff จากการมีบัน haste เข้ามาระดับหนึ่งครับผมแต่ว่าตอนนี้หาเป็นเช่นนั้นไม่อีกแล้ว เพราะว่าตัว passive ของเขาจะไม่ได้รับผลจาก haste แล้วนะครับผมเพราะว่ามันโกงเกินไปอะเขาเลยเอาออก สมมุติว่าตอนนั้นเรามี skill ทองสายอ่าสาย rage ใช่ไหมครับผมเราสามารถเอา fury มาแทนเลือดได้เนี่ยไอค่า haste เนี่ยไปเร่งการเพิ่มของตัวอ่า passive ของเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถได้อ่าค่า rage อ่ะจากตัว passive ของเขาสูงมากๆเลยบางทีอาจจะได้ไปหลายร้อยหรือคืออ่าห้าหกร้อยได้เลย ซึ่งจำนวนที่ได้มานั้นอ่ะมันทำให้ตัว Furious Mage เนี่ยเก่งขึ้นเอามากๆ ดังนั้นการที่เขามาปรับ balance ตรงนี้ก็ผมว่าเหมาะสมนะเพราะผมเล่นแล้วมันโกงจริงๆ และฮีโร่ถัดมาครับผมโกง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 มากๆเลยตั้งแต่ haste มานะก่อน haste ไม่มาเขาก็เก่งอยู่แล้วนะแต่พอ haste มาเขายิ่งโกงเข้าไปใหญ่นะครับผมเนื่องจากตัว passive ของเขาจะเป็นการ regen energy ตามเลือดที่เสียไปใช่ไหมฮะเพราะว่าอ่าอ่าตัว passive ของเขามันมีผลเกี่ยวกับเวลาพอมี haste เข้ามาปุ๊บทำให้การ regen energy จาก passive ของเขาเนี่ยมันสูงขึ้นยิ่งเรามี haste เยอะๆนะครับ passive เขาก็ยิ่งโกง อันนี้เขา patch ที่แล้วเขา nerf ลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะซึ่งอ่าหลังจากที่เขา nerf ลงมาครึ่งหนึ่งแล้วเอฟเฟกลงมาครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่พอนะฮะสุดท้าย patch นี้เขาต้องยอมเอาเอฟเฟกอ่า haste ที่มีผลต่อ passive ออกไปเลย ก็สังเกตว่าอ่าอันปัจจุบันเนี่ยไม่มีสีฟ้าแล้วนะที่จะมีผลกับ haste นะครับผม แล้วก็ตัวตัวเลขที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่เนี่ยมันเท่าเดิมนะแต่เขาอ่าลดสัดส่วนลง ก็คือตัวจำนวนลดลงฮะแต่ว่าถี่มากขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ต่อวิ ก็เป็นจาก ศูนย์จุดสี่ เป็น ศูนย์จุดสอง ฮะแล้วก็ตัวอ่าจำนวนอ่าคูณเนี่ยตัว สี่ เป็นเหลือ สอง ก็คือเท่าเดิมอะเพียงแค่ว่าปรับตัวเลขให้มันถี่ขึ้นเฉยๆ แล้วก็อ่าตัวถัดมามีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีครับก็ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าตัว Energy Recovery Adjusted เนี่ยปรับอัตราฟื้นฟูพลังงานเนี่ยคือส่วนไหนผมคิดว่าน่าจะเป็นการปรับ สี่ มาเป็น สองฮะแต่จริงๆแล้วอ่า dev เขาจะมักจะใส่รายละเอียด skill แล้วก็ตัวเลขมาให้ในนี้ด้วย แต่ใน patch นี้กลับไม่มีการพูดถึงสงสัยเป็นงานรีบนะครับผมฮีโร่ถัดมาครับผมเป็นคุณ Pepper Shooter นะฮะ <laughs> โดน nerf กันอีกแล้วนะ เพราะว่าตัว ultimate เขาค่อนข้างเก่งนะครับ โดน nerf ไปรอบนี้ผมมองว่าค่อนข้างหนักนะ เพราะว่าปกติแล้ว ulti เขาอ่ะจะมีการแปะ wound ค่อนข้างสูงนะครับจะอยู่ที่ สามสิบห้า stack ต่อวิใช่ไหมครับ เป็นเวลา สี่ วิ โดยรวมที่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบฮะ พอถูก nerf ไปเลยลดลง ห้า ใช่ไหมครับผม ก็จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่ามันอ่อนพอสมควร เพราะว่าตัวพิกเนี่ยเก่งช่วงต้นเกม พอ wound ถูกลดแบบนี้ความเก่งเขาลดลงพอสมควรนะ จากต้นเกมที่ค่อนข้างการันตีชนะ อาจจะแพ้บางฮีโร่บางตัวเพิ่มมากขึ้นก็เป็นไปได้ ส่วนฮีโร่ถัดมาครับผมได้ buff กันอีกนะครับ พี่ Wolf Rider จอมขโมยเงิน เออจริงๆเขาไม่ชื่อ Wolf Rider แล้วนะเขาเปลี่ยนแล้ว <laughs> ผมเองก็ยังปรับตัวตาม patch ไม่ทันนะเขาเปลี่ยนชื่อความคุ้นเคยกับชื่อ Wolf Raider นะ จริงๆ ตอนนี้เขาชื่อ Wolf Hunter แล้วนะครับผม ตัว skill ขโมยเงินจะมีการปรับ balance นิดนึง เพื่อนๆอาจจะมองว่าเขาถูก nerf แต่จริงๆ แล้วผมมองว่าเขาถูก buff นะฮะเขาแค่ปรับสัดส่วนเริ่มต้นให้มันลดลง แต่ว่าช่วงปลายๆเนี่ยเขาจะมีโอกาสการขโมยเงินมากขึ้นนะฮะมาดูรายละเอียดก่อนครับผม Attack พื้นฐานเพิ่มจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบหก อ่าเขาจะตีแรงขึ้นนะฮะ ซึ่งปกติตัวเขาเนี่ยจะขาด damage พอสมควร พอได้ buff damage ตรงนี้มาผมมองมองเลยว่าถ้าเขาเล่นสาย base attack เนี่ยเขาก็จะเก่งมากขึ้นกว่าเดิมพอสมควร แล้วก็ตัวอ่า passive ของเขานะฮะที่ทุกครั้งที่เราชนะจะมีการขโมยเงิน สามสิบ โกใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอ่าเปอร์เซ็นต์บางส่วนนะฮะที่สามารถให้ไอการขโมยเนี่ยจะเป็นผล สอง เท่าเกิดจาก สามสิบ โกเป็น หกสิบ โกฮะ ก่อนหน้านี้มันสตาร์ทที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ แล้วก็บวกด้วยอ่า hero level ใช่ไหมครับผม แต่ตอนนี้มันปรับใหม่จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็อ่าบวกด้วยตัว hero level คูณด้วย สี่ สังเกตว่าตัวคูณมันเพิ่มมากขึ้นนะนั้นแสดงว่ายิ่ง hero level เราเยอะสเกลเขาก็ยิ่ง late มากขึ้นนะครับผม patch patch เก่าก็คืออ่าเริ่มต้นดีฮะปลายน้อยครับผม แต่ว่า patch นี้ครับเริ่มต้นน้อยครับแต่ปลายก็จะเยอะขึ้นฮะก็กลายเป็นว่าเขา scale late ได้มากขึ้นเก่งได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง มาดูฮีโร่ตัวถัดไปครับผมฟอร์ดบอลลอดนะฮะ ตัวเขาไม่มีอะไรมากครับผม ได้รับ buff ultimate มา ulti เขาจาก damage สองร้อยห้าสิบ เพิ่มมาเป็น สองร้อยแปดสิบ ปกติแล้วเขาจะคิอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า damage นะ เนื่องจาก ulti เขาเป็นความเสียหายกายภาพนะครับผม มีโอกาสติดคิได้นะฮะ แต่ว่าศัตรูก็มีโอกาสหลบได้เช่นกัน แต่บังเอิญว่า ultimate เขามี stun นะฮะทำให้ความเสียหายกายภาพของเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ตัวเดียวเลยที่อ่าไล่ ulti กายภาพแล้วการันตีโดนนะครับผมหลบไม่ได้นะฮะ จากเมื่อก่อนคิอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดปัจจุบันคิเป็น เจ็ดร้อยถ้วนเป๊ะๆเลยนะครับผมช่วงต้นเกมก็ถือว่าเก่งขึ้นพอสมควรนะตัวเขาขาด damage นะช่วงต้นเกมพอ buff ulti แรงขึ้นมาเนี่ยตัวเขาก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ฮีโร่ตัวถัดมาครับผมที่ผมรู้สึกว่า passive กับ ulti ดูไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลย ใน patch นี้เขามีการ buff ขึ้นมานิดหน่อยนะฮะตัวเขาคือเฮีย Tiger Shooter นะครับผมสิ่งที่ buff มาคือ passive นะฮะหลังจากที่เราไล่ ultimate เนี่ยเราจะมีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์จากเมื่อก่อนได้แค่สองวิเพิ่มเป็นสามวินะฮะเพิ่มผมเพิ่มเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ตัวเขาเก่งอย่างเดียวเลยครับเก่งจากตัว R stat นะฮะ stat พื้นฐานในการโจมตีของเขาอ่ะเขามี stat โจมตีเร็วที่สูงสุดในเกมฮะ สามจุดศูนย์ ต่อวิเลยนะครับผม ก็คิดว่า buff ครั้งนี้ก็ดีขึ้นไหมก็คงดีขึ้นบ้างแต่ผมมองว่ายังน้อยไปนะก็ควรจะ buff อะไรที่มันมากกว่านี้นิดนึงแต่ยังไงตัวเขาก็เก่งจากตัวแพจากตัว stat อยู่แล้วนะไม่ใช่ passive ตัวเขาเองเก่งโดย stat พื้นฐานนะครับผมฮีโร่ถัดมาครับผมคุณแพนด้านะฮะโอ้ย buff รอบนี้แล้วผมชอบชอบเพราะปกติแพนด้านี่ผมบอกเลยว่าอ่าแอบเงาหงอยอยู่เหมือนกันนะ patch ก่อนหน้านี้ผมมองว่าเขาเล่นสาย ultimate อะจะโกงที่สุดละคือไล่ ulti บ่อยๆแล้วมันจะได้เลือดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราเล่น combo กับ Medical Explosion อะไรประมาณนี้ แต่ว่า patch นี้เขามีการอัพตัว passive ขึ้นมาอีกนะฮะซึ่ง patch ก่อนๆนะเขา buff มาหลายครั้งแล้วนะอันนี้ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะ จากอันก่อนน่าจะเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับผมเพิ่มมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะคือทุกครั้งที่ฮีโร่ได้รับความเสียหายเนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการฮิวเลือดนะครับผมตัวฮิวเนี่ยไม่เยอะมากหรอกครับผมนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่เอกลักษณ์ของเขาคือมันจะมี skill ที่แบบเวลาเราฮิวแล้วจะมีโอกาสสร้างความเสียหายเวทฮิวแล้วแปะพิษฮิวแล้วแปะ wound heal แล้วได้โล่อะไรเงี้ยมันจะได้ถี่มากขึ้นนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้ แล้วก็โดยเฉพาะฮิวแล้วก็ได้ haste นะฮะจะเป็นตัวสาย combo ที่เล่นกับ haste ทองได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าตัวเขาฮิวถี่มากๆจากตัว passive ยิ่งได้รับความเสียหายถี่เท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีโอกาสได้ค่า haste สูงขึ้นเท่านั้นทำก็หมายความว่าเขาจะมีอ่าตัว skill ทองจากบัน haste นะครับผมออกไปถี่มากขึ้นนั่นเองแสดงว่าตัวเขานี้ก็ buff มาเก่งพอสมควรแล้วนะ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมโอเคครับผมเรามาดูตัวสมบัติใหม่ใน patch นี้กันดีกว่านะครับอ่าตัวนี้เป็นตัว Archmage Basilisk นะฮะทุกๆครั้งที่เราเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะอ่า Copy skill ของศัตรูมาหนึ่ง skill นะฮะซึ่งตัวสมบัติไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับว่าเป็น skill ระดับไหนแสดงว่าเรามีโอกาสได้ทั้ง skill ทองแล้วก็ skill rare ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นสมบัติที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะสมบัติถัดมานะครับผม Pure Codex ฮะสมบัติชิ้นนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับผมตัวเอฟเฟกต์ที่เพื่อนๆอ่านแล้วอาจจะงุนงงนิดหน่อยฮะผมบอกเลยว่าตัวเอฟเฟกต์มันค่อนข้างคล้ายกับตัว Study Note นะครับผมซึ่ง Study Note เนี่ยถ้าเราหยิบตัว skill rare นะฮะปกติเราจะได้ค่าประสบการณ์ในบันนั้นๆอ่ะบวกสองแต่ว่าอ่าตัวสมบัติชิ้นนี้น่าจะอ่าคล้ายๆกันครับผมแต่บวกแค่หนึ่งถามว่าเราหยิบ skill ไหนบ้างถึงจะบวกหนึ่งก็พวกทุก skill นะฮะที่สังกัดเพียง branch เดียว ก็อย่างเช่นถ้าสาย base attack ก็จะเป็น Attack Boost ใช่ไหมฮะหรือไม่ก็ Attack Mid ครับผมทุก skill ที่อ่าสังกัด branch เดียวเนี่ยจะบวกหนึ่งทั้งหมด ดังนั้นพวก skill common หาพวก Attack Boost Attack Mid หรือว่าพวก skill rare นะครับผมที่สังกัดเพียง branch เดียวหรือแม้กระทั่งตัว skill ทองเนี่ยอาจะให้ตัวประสบการณ์เพิ่มขึ้นบวกหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นสมบัติที่ใช้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ง่ายกว่า Study Note นะครับผมอ่าเพราะว่า Study Note เจาะจงเพียงแค่ skill rare เท่านั้น แต่ว่าตัวสมบัติชิ้นนี้อาจจะได้ตัว skill common ด้วยนะฮะถือว่าค่อนข้างใช้งานได้ง่ายกว่านะแต่ว่าตัวประสบการณ์ที่ได้ก็จะน้อยกว่าตัว Study Note อยู่นิดนึงนะครับผมถือว่าเป็นสมบัติที่อ่าทำมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะอ่าสมบัติถัดมานะครับผม Sacred Feather ฮะจะเป็นตัวสมบัติที่เกี่ยวข้องกับตัว Life Point นะครับผมเมื่ออ่าคุณกดใช้งานนะครับเลือดของคุณขณะนั้นก็จะถูกเปลี่ยนไปเท่ากับอ่าเลือดของผู้เล่นสูงสุดที่มีอยู่ในเกม ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่ค่อนข้างดีนะ สมมติว่ามีผู้เล่นในเกมเลือดเต็ม สามสิบ ใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้นเลือดเราเหลือหนึ่งเรากดใช้ตัวขนนกตรงนี้นะครับเลือดเราเองก็จะกลับไปที่อ่าสามสิบ ได้เลยนะฮะถือว่ามีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีกว่าตัว Cure Potion พอสมควรนะครับผมก็อันนี้ลองแนะนำเพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูนะครับถัดมาเรามาดูตัวสมบัติกันดีกว่านะฮะตัวสมบัติชิ้นแรกครับผม Piggy Bank อะผมเคยพูดเอาไว้จากอ่าตัวอัพ patch ล่าสุดแล้วนะว่าตัว Piggy Bank เนี่ยมันเป็น item ที่ค่อนข้างอ่าใช้ได้ยากครับผมแล้วก็ยังไม่ค่อยดียังไม่น่าใช้เลยนะ ผมบ่นไปบ่นมา patch ถัดมาเขา buff เลยนะฮะ เหมือนเขารู้นะครับผมว่าผมมองออกว่ามันไม่ดีนะพอ buff รอบนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหน่าใช้ขึ้นมากเยอะเลยอ่าจากที่เราจะเก็บเงินออมใส่กระปุกทุกๆหนึ่งร้อยโกนะฮะ อ่าจะเป็นการลดลงนะครับเหลือห้าสิบโกเก็บเงินน้อยขึ้นก็แสดงว่าเราหยิบสมบัติชิ้นนี้มาแล้วเราจะอ่าถูก nerf ความเก่งลงน้อยลงนะฮะแล้วก็เขาก็ไปเพิ่มตัวดอกเบี้ยที่ได้ด้วยนะครับผมจากก่อนหน้านี้ที่เป็นสิบห้า ยี่สิบ สามสิบกลายเป็นยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบอุ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโดยเฉพาะเฟสสามนี้เยอะมากๆที่เขาต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัวเงินต้นที่ใส่เข้าไปมันน้อยฮะกลายเป็นว่าการหยิบกระปุกหมูมาเนี่ยเราไม่ได้ถูกลดเงินเยอะเท่าไหร่ฮะแถมดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้น นะครับความน่าใช้ของตัวหมูก็เพิ่มขึ้นนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ลองใช้นะมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรก็ได้เพราะว่าพอเงินเก็บน้อยลงมันก็อาจจะเอาได้เงินกลับมาใช้ช้าลงหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้แน่นอนก็คือมันจะไม่หักเงินเราเยอะจนเกินไปเราสามารถมีเงินไปซื้อ skill เพื่อเอาชีวิตรอดในช่วงกลางเกมได้อยู่แล้วก็ช่วงปลายๆเมื่อไหร่นะครับผมดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงจากตัวที่เขา buff มาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะทำให้เราได้เงินจากตัวหมูได้สูงมากขึ้นด้วยเช่นกันก็สมบัติถัดมานะครับผม Winter Base ฮะเป็นสมบัติที่เมื่อก่อนผมมองว่ามันใช้ค่อนข้างยากแล้วต้อง refresh ตั้งเยอะกว่าจะได้ skill ฟรีแต่พอไปไปมามาอ้าวมันมา combo กับพวกอ่า refresh แล้วมันจะโกงมากๆเลยเราสามารถหยิบ skill ฟรีหรือว่าสามารถ refresh ไปเรื่อยๆเพื่อหา skill ที่เราต้องการโดยที่เราไม่ต้องเสียดายการรีอ่าค่า refresh ยี่สิบ โกต่อครั้งเลยนะแล้วยิ่งไป combo กับพวกบัตร วี ไอ พี หรือสมบัติอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ refresh แล้วเนี่ยตัวสมบัติเนี้ยก็จะยิ่งโกงขึ้นไปใหญ่ดังนั้นอ่า patch นี้เขาจะเป็น patch ที่ nerf ตัว combo refresh อ่า loop ก็เรียก refresh loop ดีไหมหรือ refresh infinity ก็เรียกได้อย่างนั้นได้เลย ก็ทุกๆ ครั้งที่มีการ refresh สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด ก็จะเพิ่มเป็น สิบห้า สิบสี่ สิบสาม นะ ก็คืออ่าจำนวนครั้งที่เรา refresh ครบเราจะได้หยิบ skill ฟรีได้นะครับผมมันก็จะเพิ่มขึ้นทำให้เขาจะไม่ต้อง refresh มากขึ้น เพื่อที่จะได้ใช้อ่าประโยชน์จากตัวสมบัติชิ้นนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการ nerf ที่ดีนะฮะก็สมบัติถัดมาก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับตัว Winter Base ก็ Chaser Journal ฮะทุกครั้งที่มีการ refresh ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ค่าประสบการณ์ครับผมสุ่มจากอ่าบันที่เราเรียนรู้ไว้ณขนาดนั้นอ่ามัน nerf มาหลาย patch แล้วนะอันนี้ผมว่านี่จะเป็น patch สุดท้ายที่เขาจะถูก nerf ไปหรือเปล่า จาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ห้าสิบ เจ็ดสิบ มาเป็น สี่สิบ สี่สิบห้า แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ nerf พอสมควรนะ แต่ว่าพอเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณดวงดีคุณ refresh ยังไงคุณก็มีโอกาสได้อยู่นะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมว่า nerf หนักไหมก็กลางๆฮะไม่ได้หนักมากผมยังคงใช้ได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าพอเอาไป combo กับสมบัติสามมหาเทพแล้วเนี่ย มันก็จะเก่งน้อยลงระดับหนึ่ง สมบัติถัดมาครับผม Battlefield Cleaner นะฮะ อันนี้เฉพาะอ่า phase หนึ่งครับผม stage หนึ่งอย่างเดียวนะ อ่าเราจะได้เงิน สามสิบ โกเขาเพิ่มเป็น สามสิบห้า โกครับผมไม่เข้าใจอะไรยาก พอเป็น สามสิบห้า โกปุ๊บอ่าอันนี้เริ่มน่าหยิบได้จากที่เมื่อก่อนผมเคยพูดไว้นะว่า phase หนึ่งเนี่ยไม่น่าหยิบเลยมันน้อยเกินไปหยิบอย่างอื่นยังดีกว่าเยอะเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้พอเพิ่มมาเป็น สามสิบห้า ปุ๊บโอโอเคครับผมอันนี้ตัวเลขเขาพอรับได้นะ สามารถสร้างเงินให้กับเราได้พอสมควร เพราะว่าเราหยิบมาปุ๊บเราก็ได้ตั้งแต่อ่าราวแรกเลยนะบางสมบัติราวแรกเราหยิบมาอาจจะยังไม่ได้เงินอ่าตัวสมบัติถัดมาครับผม Tim Energy Stone นะ อย่างที่ผมเคยถ้าเพื่อนไม่เคยเห็นมัน buff มารอบนึงแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ buff หรือเปล่ามันเพิ่มมาใน phase สามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่รอบนี้จะมีการ buff เพิ่มขึ้นนะ buff เงินต้นเพิ่มขึ้นมา ห้า หน่วย แสดงว่าตัวสมบัติชิ้นเนี้ยใน phase หนึ่งก็น่าหยิบมากขึ้นนะ แต่ phase อื่นผมก็มองว่ายังคงไม่ยากไม่น่าหยิบเหมือนเดิม สมบัติถัดมาครับผมเป็นอ่าเฟอร์ติโกนะฮะถ้าอ่าเราหยิบสมบัติชิ้นนี้มาเนี่ยเราจะได้เงินต่อ turn ค่อนข้างสูงกว่าไม้กวาดนะฮะแต่ว่าอ่าค่า refresh ของในร้านค้าของเรามันจะแพงขึ้นด้วยเช่นกัน สมบัตินี้เหมาะกับใครเหมาะกับอ่าพวกอ่าที่เล่นเน้น random นะฮะแล้วก็ไม่ต้องการกด refresh เลย อย่างเช่นตัวกอบบินนะครับผม แล้วก็อีกยิงมันก็เล่นได้ถ้าเรามีตัวสมบัติที่ทำให้เรา refresh ฟรีนะฮะ ก็เป็นสมบัติที่ใช้ยากไหมก็อาจจะเพราะอ่าเฉพาะตัวพอสมควร ผมเคยพูดไว้อยู่ครับว่าตัว Vertigo เนี่ยมันไม่คุ้มค่าเลยนะสำหรับ patch ก่อนเงินได้น้อยมากๆเลยเนี่ยแทบจะเกือบเท่าไม้กวาดแล้ว แล้วเราต้องเสียค่าอ่า refresh ที่แพงขึ้นทำไม ในเมื่อประโยชน์ของมันยังน้อยนะฮะ ผมมองแล้ว Golden Shamrock ยังจะดีกว่าอีกนะผมเก็บดอกเบี้ยได้เงินสูงกว่านี้อีกหลังจากที่ผมบ่นไปบ่นมาเหมือน จี เอ็ม ได้ยินนะฮะเขาก็ buff มาแล้วครับผมจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบห้า เจ็ดสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ตัวเลขสูงไหมก็ไม่ได้ buff อ่าเยอะขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควร สมบัติถัดมาครับผมอ่าตัวถ้วย Golden Chalice นะฮะอ่าตอน phase แรกเมื่อก่อนผมหยิบสมบัติชิ้นนี้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าสมบัติมันไม่จำเป็นต้องรอชนะก็ได้หยิบ แล้วก็กดรับเงินทุก turn เนี่ยดูดิสามสิบห้าโกใช่ไหมฮะเหมือนไม้กวาด phase หนึ่งเลย เราถ้าคิดว่าเราเผลอได้มา หรือว่าไม่มีตัวเลือกอื่นคุณสามารถหยิบสมบัติชิ้นนี้มาแล้วคุณก็กดรับเงินทุก turn ได้เลยนะคุณสมบัติมันเหมือนไม้กวาดเปี๊ยบเลย แล้วก็อ่าแต่การ buff มารอบนี้ถ้าเราชนะจนเต็มอ่ะเงินสูงสุดรางวัลสูงสุดมันก็เพิ่มขึ้นเลยนะเพราะว่ามัน buff เงินต้นเพิ่มขึ้นมาอ่าสมบัติถัดมาครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์พอสมควรเลยนะ ตัวตาชั่งที่เมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถซื้อซ้ำได้มีอ่า stack ถึงสี่ สี่ห้ากลายเป็นหกหกเจ็ดโอ้มันเยอะมากๆนะโดยเฉพาะ phase สามถึงเจ็ดครั้ง คุณอยากได้ skill ไหนคุณก็ซื้อซ้ำแต่ว่าอ่าถ้าเราเจอหยิบ skill นั้นมามาซื้อซ้ำแค่ครั้งเดียวนะ กดครั้งที่สองมันไม่ได้นะ เราจำเป็นต้องกดซื้อในร้านค้าก่อนถึงจะกดซ้ำได้ การเพิ่มอ่าอ่าตัว stack เพิ่มขึ้นมาแบบนี้ผมมองว่ามันเหมาะสมนะ เพราะสมบัติชิ้นนี้ไม่ได้หาเงินให้เรานะ แค่มันช่วยให้เราหยิบ skill ได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้อง refresh การที่เขาเพิ่มอ่ามาแบบนี้ผมมองว่าสมบัติเขาแบบโอ้โหกลายเป็นผมคิดว่า meta ได้เลยนะ เพราะการที่เราซื้อ skill เดิมซ้ำแล้ว level max ได้ไวๆเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลต่อการเล่นพอสมควร ยิ่งถ้าเรามีตัวสมบัติอ่า bonus cap ซื้อ skill เดิมซ้ำก็จะแถมฟรีอีกหนึ่ง skill โอ้โหผมบอกเลยว่า skill คุณ max ทุก skill ได้เลย มีแค่ฝาขวดเบียร์นะครับผมแล้วก็มีตาชั่งอันหนึ่งเราดู stack เขาหก stack skill คุณ max หก skill โอ้โห สุดๆไปเลย เอาละครับผมสมบัติถัดมาแล้วก็ผมบัตร วี ไอ พี หรือว่า Store Membership นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆ Winter Base แล้วก็ Jason Jono ก็โดนมาแล้วเขาเองก็ไม่รอดเช่นกันนะครับผมเพราะสามอ่า combo สามสหายเนี่ยรวมกันแล้วมันก็ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะฮะเขาก็จะมีการ nerf ลงบ้างนะเพื่อปรับ balance ของเกม โดยที่ปกติเขาอาจจะทำให้อ่าราคาในการ refresh ลดลงอ่ะห้าโกต่อห้าโกต่อครั้งใช่ไหมครับ ถ้าเรา refresh จนครบ ยี่สิบห้า หรือว่าอ่าเนี่ยสิบห้าโดยที่ phase สามอ่าเมื่อก่อนก็คือหยิบมาปุ๊บลบเลยสิบโกนะฮะแต่ว่า phase หนึ่ง phase สองเนี่ยเราต้อง refresh ครบยี่สิบห้าครั้งหรือว่าสิบห้าครั้งใน phase สองก่อนถึงจะได้ลดราคาลงเป็นสิบนะฮะซึ่งอ่า patch นี้จะมีการปรับใหม่นะครับผมโดยที่เพิ่มจำนวนครั้งเข้ามาแสดงว่าเราต้อง refresh ในราคาห้าโก ไม่ใช่ refresh ห้าโกสิ refresh ในราคาถูกลงห้าโกเนี่ยนานมากขึ้นนะกว่าจะได้ลดลงเป็นสิบโกนะครับผมโดยที่ phase สามจากเมื่อก่อนหยิบมาปุ๊บลบเลยนะครับสิบโกก็จะมีจำนวนในการ refresh สูงถึงสิบครั้งนะฮะง่ายๆก็คือต้องเสียเงินเพิ่มอีกประมาณห้าสิบโกนั่นเองถามว่า phase สาม nerf เยอะไหมไม่เยอะฮะอันนี้จะเป็นการ nerf minor nerf เฉยๆนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญพอไปไปรวม combo กับ Winter Blade แล้วก็อ่าตัว Treasure Journal แล้วเนี่ยเลยทำให้ combo สามมหาเทพเนี่ยก็ค่อนข้างอ่อนลงพอสมควรเอาละครับผมแล้วก็อัปเดตถัดมาจะเกี่ยวข้องกับตัวบันนะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับ haste บันนะครับผมปกติแล้ว haste บันเนี่ยเราจะได้โบนัสที่ cooldown เร็วขึ้นใช่ไหมครับสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นค่า max ของเขานะต่อให้เรามีค่า haste พัน สองพัน สามพัน โดยการ speed ของตัว cooldown เนี่ยเขาจะตันที่สองร้อยแปดสิบโดยที่ patch นี้เขาจะลดลงเหลือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือตัว skill จะเร็วได้มากขึ้นไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเราไปดูถัดไปกันดีกว่าครับผมตัว skill Cycle Loop นะฮะ ซึ่งตัว skill Cycle Loop เนี่ยโดยที่ผมบอกใน patch ก่อนๆนะว่าความโกงของ haste จริงๆแล้วอะ haste ทองอะมันไม่ได้ไม่ได้โกงที่ skill ตัว haste ทองหรอกตัวที่โกงจริงก็คือตัว Cycle Loop นี่เองที่ทำให้ตัว haste ทองออกบ่อย patch นี้ก็ไม่รอดแล้วครับมีโดน nerf กันไปบ้างนะฮะก็เมื่อ patch ก่อนนะครับจะเริ่มต้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ไหมฮะโดย patch ปัจจุบันจะลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมขออภัยด้วยนะผมพยายามเอารูปมาจากตัวเกมแล้วแต่ว่าเหมือนความคมชัดภายในเกมมันลดลงสังเกตว่าฟอนต์ก็เปลี่ยนนะฮะเลยผมหาความชัดมาได้เพียงเท่านี้ก็ขออภัยด้วยฮะเรามาดูตัวคำแปลกันดีกว่าครับผมโอกาส haste ที่มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือทุกๆครั้งที่เรามีค่า haste เนี่ยจะมีโอกาสไล่ skill อะไรก็ตามที่มีช่วงเวลายาวนานที่สุดหนึ่งครั้งซึ่งถ้าเรามี skill haste ทองเนี่ย skill haste ทองก็จะเป็น skill หนึ่งที่มีระยะเวลานาวยาวนานที่สุดในเกมนะฮะก็จะทำให้ skill นี้จะเป็น skill key ในการทำให้ skill haste ทองออกได้บ่อยๆก็เมื่ออัพเต็ม level max จากเมื่อก่อนได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันลดเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าถูก nerf หนักพอสมควร จริงๆผมมองว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะดีนะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็ มันสูงไปใช่ไหมแต่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็มองว่ามันน้อยไปเพราะการที่เราจะอัพ Cycle Loop เนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วส่วนใหญ่ damage มันจะไม่มีแทนที่เราจะไปอัพ skill rare ใส่ haste อันอื่นที่มันเป็น damage หรือ P Battle haste ที่เพิ่มค่า haste ของเราสูงๆเรากลับต้องมานั่งเก็บเงินอัพตัว Cycle Loop นะฮะผมว่านี่ก็แอบ nerf หนักพอสมควรแต่อาจจะ balance ก็ได้นะแต่ปกติแล้วสาย haste ก็ไม่ค่อยมี damage นะครับผมดังนั้นการ nerf แบบนี้ผมมองว่า nerf แรงพอสมควรเลยโอเคครับผมเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่มีการปรับมาใน patch นี้กันหน่อยนะโดยที่ปัจจุบันเนี่ยตัวอ่า ตัว Battle Pass เนี่ยเขาจะไม่มีตัวกล่องที่สุ่มฮีโร่หรือสมบัติใหม่แล้วนะ แต่เขาจะเพิ่มการได้ตัวอ่าเพชรชมพูเข้ามาแทนนะครับผม โดยที่ตัวเพชรชมพูเนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อตัวฮีโร่ได้ ถามว่าดีกว่าเดิมไหมผมมองว่าดีมากๆนะครับเหมาะกับผมมากเลยจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากมีฮีโร่ทุกตัวหรอก เพราะว่าการมีฮีโร่เยอะๆเนี่ยเวลาไปสุ่มในเกมเนี่ยมันก็จะสุ่มได้ยากมากขึ้นใช่ไหมถึงแม้ตอนนี้เขาจะมีตัวอ่า Disable Hero มาให้เราใช้แล้วนะฮะ แต่ว่าการที่เรามีฮีโร่ทุกตัวเนี่ย อย่างก่อนหน้านี้มันทำให้เราเหมือนกับว่าเราไม่อยากมีฮีโร่ตัวนี้ไม่อยากได้มาไม่จำเป็น ตอนนี้เราสามารถเอาเพชรที่เราได้จาก Battle Pass เนี่ยมาเลือกซื้อได้ตามใจชอบแล้วนะ ไม่ได้บังคับว่าคุณต้องมีสมบัติชิ้นนั้น หรือคุณต้องมีฮีโร่ตัวนั้น แต่ว่าจริงๆไอ้สิ่งที่ผมกังวลเนี่ยมันก็หายไปนะ มันมี Disable มาให้แล้วนะครับผม ก็นี้ครับสมบัติที่ผมเลือก Disable ด้วยบางส่วนบัตร วี ไอ พี ที่ผมก็ถูก nerf แล้วนะ ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ผมก็กดลองปิดไปก่อนนะ work ไม่ work ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ก็เป็นการลองปิดตัวสมบัติใช้งานนะครับไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมนะครับผม ในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะฮะ แล้วแต่ความถนัดของคน คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรเยอะเกินไปกว่านี้แล้วฮะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมหน่อย ใครอยากให้ผมทำไกด์ฮีโร่ตัวไหนก็อ่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ ถ้ามีเพื่อนๆคอมเมนต์มาผมทำให้เพื่อนๆได้แน่นอนนะ แต่ยังไม่มีใครคอมเมนต์มาผมอาจจะยังไม่รู้จะทำตัวไหนหรือว่ายังไม่มี passion ในการทำแต่ถ้ามีเพื่อนๆลองขอมาผมทำให้ได้แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ